สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับเหมือนเดิมครับก็คือเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองให้กดติดตามรับฟังกันลิงก์อยู่ล่างทั้ง2ลิงก์เลยนะครับมากันที่เรื่องแรกของคลิปนี้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของแฟนบอลนะครับที่มีการแสดงออกที่ไม่รู้นะว่าชัดเจนหรือเปล่านะครับในเรื่องของการหนุนทีมหนุนโอเล่นะครับแต่ว่าสื่อส่วนใหญ่เนี่ยโยงไปที่เรื่องของแฟนบอลแล้วก็การนำทีมของโอเล่กุนนาร์โซชานะครับที่ในแมตช์ล่าสุดเนี่ยเจอกับ Liverpool แล้วก็แพ้ยับไป 5-0 นะครับในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดก็คือในบ้านนั่นแหละนะครับซึ่งสถานการณ์เนี่ยมันย่ำแย่มากครับครึ่งแรกว่าแย่แล้วนะครับพอครึ่งหลังเนี่ยมีการทำประตูกันเกิดขึ้น Liverpool ได้อีก1ประตูเนี่ยนะครับทำให้แฟนบอลเนี่ยนะฮะก็เริ่มที่จะมีการทยอยออกจากสนามทันทีนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับก็สื่ออังกฤษเนี่ยเขาก็ไปแคปมานะครับมันถือว่าไม่ได้ค่อยได้เห็นอยู่บ่อยครั้งครับเกี่ยวกับภาพดังกล่าวแบบนี้นะฮะสื่ออังกฤษเขาก็มีการโยงกันเต็มเลยนะครับว่ามันเป็นสถานการณ์ที่สุดๆแล้วนะครับที่แฟนบอลบางกลุ่มเนี่ยถึงกับทนไม่ไหวถามว่ามีแฟนบอลที่อยู่ในสนามบ้างไหมก็มีครับถือว่าก็เต็มความจุอยู่นะครับแต่ว่าในระหว่างถ่ายทอดสดเนี่ยเราจะได้เห็นว่าบางพื้นที่เนี่ยบางที่นั่งเนี่ยมันเริ่มที่จะว่างลงนะครับในช่วงของต้นครึ่งหลังหรือว่าหลังจากที่เราโดน Mohamed Salah ยิงอีกเม็ดหนึ่งนะครับมันเริ่มที่จะมีการต่อต้านชัดเจนนะครับก็นี่คือเรื่องของกระแสแฟนบอลนะครับที่ส่งสัญญาณอะไรบางอย่างถึงสโมสรแมนยูถึงโอเลกุนนาร์โซชาซึ่งจริงๆเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าเป็นการส่งสัญญาณถึงโอเล่มากกว่าถ้าเกิดส่งสัญญาณถึงนักเตะถึงสโมสรเนี่ยก็ไม่น่าจะถึงขนาดนี้นะครับส่วนใหญ่กระแสตอนนี้ที่แฟนบอลไม่พอใจอ่ะก็คือการคุมทัพนั่นแหละต้องย้ำนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่มีเรื่องของมุมมองแบบนี้นะครับแฟนบอลบางกลุ่มเท่านั้นนะครับที่ไม่เอาด้วยนะครับนะก็นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากทำการแข่งขันไประหว่างทำการแข่งขันนะครับไม่ใช่จบเกมนะระหว่างทำการแข่งขันเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการเดินออกมาแล้วนะครับซึ่งถ้าใครได้ดูถ่ายทอดสดเนี่ยกล้องนอกสนามเนี่ยนะครับก็จะมีการถ่ายให้ดูนะครับว่าแฟนบอลเริ่มออกมากันนะบางกลุ่มก็เริ่มที่จะเดินออกมาจากสนามนะฮะโอ้โหถือว่าสถานการณ์ย่ำแย่มากณเวลานี้นะครับนะส่วนเรื่องของการตัดเกรดเนี่ยนะครับย่ำแย่ไปใหญ่ครับสื่ออังกฤษหลายสื่อครับให้ไปนั่งดูได้เลยครับว่ามีการตัดเกรดที่ต่ำมากๆสำหรับผู้เล่นแมนยูครับต่ำแบบว่า แทบจะไม่มีคะแนนเลยอะนักเตะส่วนใหญ่นะครับเอาเป็นว่านักเตะที่ได้คะแนนสูงสุดส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นพวกบรรดาแนวรุกนั่นแหละแต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดครับบางคนเนี่ยได้ประมาณ3อย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยครั้งครับแย่สุดที่ผมเคยเห็นการตัดเกรดของสื่ออังกฤษเนี่ยที่มีการตัดนักเตะแมนยูแล้วก็นัดนั้นเนี่ยเล่นไม่ออกเล่นแพ้บ้างย่อยยับบ้างเห็นต่ำสุดก็5หรือ4นะครับที่แย่ที่สุดแต่ในนัดเนี้ยพอหลังเกมไปดูการตัดเกรดครับจากสื่อดังๆเนี่ยโอ้โห1บ้าง0บ้าง2บ้างครับมันย่ำแย่มากๆครับ4บ้างเงี้ยคือแบบมันไม่รู้จะให้ตัวเลขอย่างไรครับเพราะว่าภาพรวมของแมนยูมันแย่ไปหมดนะครับแนวรับเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับสื่อส่วนใหญ่เนี่ยเล็งไปว่าอารอน วานบิซาก้าเนี่ยได้ไป1นะครับไม่โดดเด่นเลยครับเรื่องของเกมรุกเกมรับเนี่ยนะฮะเรียนเลิฟแม็กไวเนี่ยโอ้โหได้ไป1ได้ไป0ก็มีครับแม็กไวข้อผิดพลาดเยอะมากครับลุคชอได้ไป1ครับเกมวันนี้ที่ว่าฟอร์มสม่ำเสมอที่สุดในแผงแนวรับก็ได้ไปน้อยมากๆนะครับเพราะว่าพื้นที่ที่โดนเข้าทำก็มาจากลุคชอบ่อยครั้งนะครับมีเดวิดคาครับที่ได้สูงสุดอะเดวิดคาได้ไปประมาณ 5-6 นะครับที่แบบพยายามช่วยเซฟอะส่วนกองกลางเฟร็ดกับแมคโทเมนีเนี่ยนะครับก็ตามสภาพครับมีความทุ่มเทวิ่งทั่วสนามนะครับแต่ว่าเบรกเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามไม่ได้จัดการกองกลางหรือว่าจัดการพื้นที่บริเวณนั้นไม่ได้เลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับกองกลางฝ่ายตรงข้ามแตกต่างกันมากส่วนแนวรุกเนี่ยก็ถือว่ามีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอยู่นะครับเรื่องของการสร้างสรรค์เกมรุกต่างๆแต่ว่าภาพรวมพื้นที่สุดท้ายก็ไม่ดีครับพวกบรรดาแนวรุกก็ได้ไปคนละ2คนละ3ครับเรื่องของการตัดเกรดนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ย่ำแย่แบบต่อเนื่อง เรื่องแรกเป็นเรื่องของแฟนบอลเรื่องที่2เป็นการตัดเกรดจากหลายสื่อที่มันสะท้อนให้เห็นว่าแมนยูไปกันใหญ่แล้วนะครับนะเรื่องของฟอร์มการเล่นของนักเตะหลักๆก็คือเรื่องของการคุมทีมของโอเล่นั่นเองนะครับทีนี้โอเล่กุนนาร์โซชาให้สัมภาษณ์หลังเกมอย่างไรครับโอเล่บอกว่ามันเป็นหน้าที่ของผมครับที่เป็นทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็สตาฟโค้ชของผมเนี่ยทำงานได้ดีอยู่แล้วนะครับผมเลือกแนวทางการเล่นเองนะครับเราไม่เด็ดขาดมากพอแล้วก็เปิดพื้นที่มากไปให้กับคู่แข่งเราเล่นในบ้านครับแต่ว่าวันนี้พวกเขาฉกฉวยโอกาสการทำประตูได้4ประตูในช่วงครึ่งแรกนะครับหมายความว่าพวกเขาเนี่ยได้ประตูทุกๆ15นาทีครับผมรู้ว่านักเตะมีความสามารถมากกว่านี้ครับประตูที่4เนี่ยน่าจะทำให้เกมจบไปแล้วนะครับที่เราได้เห็นกันนั่นแหละซึ่งคุณสามารถมองดูซีซั่นก่อนได้นะครับเราแพ้สเปอร์เละเทะครับ6-1ครับมันเป็นเรื่องราวที่เลวร้ายสำหรับผมในฐานะการเป็นคนของ Manchester United ครับผมต้องบอกว่าเราผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาได้แล้วนะครับเคยผ่านมาได้แล้วอ่ะโดยเร็วด้วยนะครับมันใช้เวลาไม่นานแล้วก็ตอนนี้ผมมาไกลแล้วนะครับเรามาไกลกันเป็นกลุ่มแล้วนะครับเราจะไม่คิดที่จะยุติหรือว่าพอกับเรื่องแค่นี้นะครับนะมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากครับนักเตะท้อแท้แต่พวกเขาเนี่ยก็ยังมี DNA หรือว่ามี character นะครับที่ชัดเจนเรารู้ว่าเรากำลังตกต่ำเราเนี่ยไม่รู้สึกแย่ไปกว่านี้อีกแล้วนะครับเราต้องรอดูกันว่าเราจะแบกรับมัน ได้ไหมกับเรื่องแบบนี้ฮะโอเล่ก็บอกว่าสู้ต่อไปภาพรวมครับคือสู้ต่อไปถึงแม้ว่าจะแพ้เละเทะนะครับแต่ว่าเจตนารมณ์การคุมทีมของโอเล่ก็ขอสู้ต่อนะครับส่วนนักเตะก็ขอสู้ต่อเช่นเดียวกันนี่คือมุมมองของทางโอเล่นะครับทีนี้มันก็มีเรื่องของการ จัดอัตราต่อรองนะครับอัตราต่อรองเรื่องของโค้ชที่มีโอกาสโดนเด้งนะครับหรือว่าโดนปลดซึ่งตอนนี้โอเล่โดนดันขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแล้วนะครับที่น่าจะโดนปลดนะครับออกจากการเป็นกุนซือของแมนยูนั่นเองนะครับนะตอนนี้กระแสแบบมารัวๆเลยครับเรื่องของการโดนปลดนะสำหรับโอเล่กุนนาร์โซชานะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับเจ้าตัวก็ออกมาขอโทษแฟนบอลนะครับแม็กไกวร์บอกว่าเราเนี่ยต้องขอโทษแฟนบอลด้วยนะครับเราเล่นได้ไม่ดีพอสำหรับสโมสรนี้ พวกเขาเนี่ยข่มเราตลอดทั้งเกมเลยครับเรารู้ดีครับเราเนี่ยต้องทำให้ดีมากกว่านี้เพื่อสโมสรนะครับซึ่งผมก็ผิดหวังนะเรามอบโอกาสให้พวกเขามากมายจนเกินไปนะครับพวกเขาเด็ดขาดมากมีความเฉียบคมมากนะครับเรามีโอกาสของเราเช่นเดียวกันแต่ในฐานะกองหลังเนี่ยการเสียประตูเยอะแยะมากมายตั้งแต่ครึ่งแรกโดยเฉพาะในโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยมันไม่ดีจริงๆนะครับในฐานะนักเตะครับผมรู้ตัวเองดีครับผมมองตัวเองแล้วก็เห็นฟอร์มการเล่นของตัวเองว่ามันเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเราเนี่ยต้องมีการกลมเกลียวกันมีทีมเวิร์กกันนะครับโดยไม่ต้องมาตำหนิใครเป็นรายบุคคลนะครับไม่ควรทำแบบนั้นแต่เราเนี่ยมองทั้งทีมนะครับเรามองภาพรวมทั้งทีมว่าถ้าแพ้ก็แพ้ด้วยกันผิดก็ผิดด้วยกันชนะก็ชนะด้วยกันซึ่งตอนเนี้ยเราต้องกลับบ้านนะครับกลับบ้านไปเช็คตัวเองซะว่าทำอะไรผิดพลาดไปนะครับสะท้อนดูตัวเองซะว่ามีอะไรที่ต้องแก้ไขนะครับแล้วก็กลับมาคิดว่าเราเนี่ยสามารถกลับมาได้อีกครั้งหรือว่าสามารถกลับมาให้เล่นให้ดีได้อีกครั้งนะครับนะนั่นคือมุมมองของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมกันออกมานะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในคลิปนี้นะครับของสโมสรแมนยูเรานะครับตั้งแต่เรื่องแรกก็คือเรื่องของแฟนบอลเรื่องของการตัดเกรดคำสัมภาษณ์นะครับอัตราต่อรองที่โอเล่น่าจะโดนปลดบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่มีการออกมาขอโทษนะครับนะก็แฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ